ความทุกข์ของมนุษย์ มีมาหลายด้านด้วยกัน บางคนนั้น ทุกข์เพราะหนาวบ้าง เพราะร้อนบ้าง เพราะการพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักบ้าง และสิ่งเป็นที่รักบ้าง ความทุกข์ที่จะจรมาตลอดของชีวิต จำเป็นจะต้องมีช่องทางสำหรับในการปลดปล่อยบรรเทาความทุกข์เหล่านั้น บางคนทุกข์เพราะไม่มีจะกิน เพราะหิว เพราะกระหายก็เป็นทุกข์ไม่ใช่น้อย เมื่อ ความทุกข์มาบีบคั้นจึงทำให้มนุษย์นั้นต้องดิ้นรนต้องแสวงหา ส่วนความสุขความสบายนั้นทำให้มนุษย์หลงไหลเคลิบเคลิ้มไม่พัฒนา อย่างเมืองไทยของเราที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าว มีฝนตกต้องตามฤดูกาล การดิ้นรนแสวงหาก็ไม่ค่อยมี ก็เกิดเออระเหยไปเรื่อยเฉย คนทั้งหลายก็ตั้งตนอยู่ในความประมาท แต่เมื่อคราใดก็ตาม เช่นบางบ้านบางเมืองที่เขามีความแห้งแล้ง กันดารขาดแคลน ถ้าเขาไม่ดิ้นไม่รน เขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ คนจึงต้องขยันเพิ่มมากขึ้น เหมือนคนที่โดนไฟไหม้ จำเป็นต้องหาวิธีการดับไฟอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกัน เมื่อโดนความทุกข์เข้ามาบีบคั้น มนุษย์จำเป็นจะต้องพัฒนาแก้ไขอยู่ตลอดเวลา การพัฒนาแก้ไขตลอดเวลานั้นก็คือการพัฒนาคุณภาพของชีวิต แต่วิธีการแก้ไขนั้นทำวิธีใดจึงจะถูกต้อง เราจึงจำเป็นต้องหาสัจธรรมอย่างหนึ่งว่า ศิลปะศาสตร์สำหรับในการลดทุกข์นั้นก็คือหลักธรรมคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนาที่จะสามารถปลดเปลื้องความทุกข์ได้ นะที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ เครื่องที่จะปลดเปลื้องความทุกข์นั้นก็มีหลายชิ้นด้วยกันนะ โดยเฉพาะคำสอนในทางพระศาสนานั้น ที่มีราคะโทสะโมหะเป็นของปฏิกูลเป็นของสกปรกเป็นของไม่สะอาด เราจึงกำจัดออกไปด้วย เมื่อเราปลดเปลื้องความทุกข์ความสุขก็เกิดขึ้นเขาจึงเรียกสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข นะเราก็ปลดเปลื้องบาปทั้งหลาย เช่นเดียวกันของปฏิกูลในร่างกายของเรา เมื่อมันอยู่นานๆหมักหมมก็เกิดแก๊สเกิดการเน่าเหม็น เราจึงจะเป็นเจ้าต้องหาที่ทิ้ง ที่ระบายออก เขาจึงใช้ที่ทิ้งที่ระบายเหล่านั้นเรียกว่าสุขานะ เขามีคำขวัญเขียนว่าเมื่อท่านทุกข์มาหาเราเบากายจิต เราคือมิตรคอยช่วยเหลือเมื่อคับขัน ก่อนที่ท่านจะจรพรากจำจากกันความสะอาดคือรางวัลท่านให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราปลดเปลื้องทุกข์ของปฏิกูลในออกจากร่างกาย ความผ่อนคลายความสบายก็เกิดขึ้น ราคะโทสะโมหะเป็นของปฏิกูลของจิตของใจ ถ้าเราสามารถกำจัดออกได้คิดดูสิว่า เราจะสุขเพียงใด จึงขอให้ท่านทั้งหลายนั้นเก็บไปเป็น แง่คิดมุมมองว่า สว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรม